เอาละครับขอจูมืออันสูงเกียรติชมการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์กีฬาลานคัพต้านยาเสพติดรายการฟุตบอลรุ่นประชาชนทั่วไปชาย คู่ชิงชนะเลิศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นครหวานเอฟซีและกุดเชือกวังแสงลงสู่สนามครับ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม เอาละครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ตัดสินนะครับท่านแรกครับท่านอาจารย์พงษ์พัฒน์แก้วบวรครับ ผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับท่านอาจารย์ณัฐสิทธิ์มีไหวหลึม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับท่านอาจารย์ ปิ่มนัทจันยะนะครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่ครับท่านอาจารย์ทิวากุลวงศ์ สำหรับผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงแรกของ นครหวานเอฟซีครับประกอบไปด้วยหมายเลขสิบแปดครับเจ้าดนครับวราวุฒิ คุณคุณคุณสะโมรินครับ หมายเลขสิบหมายเลขสิบสามครับตะไดของคุณกลาง หมายเลขเก้าครับทวีศักดิ์จันลี หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเจรนงค์จ่าบาน หมายเลขยี่สิบสามครับสุภการจ่าบาน หมายเลขแปดสิบแปดครับระพีพัฒน์อินศิลป์ หมายเลขแปดครับธนพลนามบุรี หมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูครับอรสิทธิ์สังกเพศ หมายเลขเจ็ดครับเจ้าโอถึงครับชลินวงศ์ชาวนา หมายเลขสิบ จตุพลยุรศรี และหมายเลขเก้าสิบครับเจ้าทูครับธนกรดุดา ส่วนกุดเชือกวังแสงเอฟซีครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับเจ้าแบงครับพัฒนาเกตลา หมายเลขสิบสี่ครับเจียรชัยโทนุย หมายเลขสี่ครับสถาพรสอนบาน หมายเลขเจ็ดวีรพงษ์วงซ้าย หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับอภิทักษ์น้อยตำแย่ หมายเลขสิบสองครับนิปการเจนการ หมายเลขสิบเอ็ดนพรัตน์สมีเมือง หมายเลขสิบครับธนาศักดิ์สวยงาม หมายเลขสิบเจ็ดณัฐวุฒิขุมเพชร หมายเลขแปดนิติเดชอัครา และหมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับเจ้าโชครับชนะพงษ์จิราจิน โอกาสนี้ครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับกราบเรียนเชิญท่านพันตรีเอกชัยสวยงามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะลานนะครับได้ให้โอวาท ยิงลูกนี้แหม เฉียด เอาละครับกุดเชือกยิงก่อนครับแต่ยิงประตูฝั่งทิศเหนือครับจากการเสี่ยงทาย เอาละครับมาดูครับการดวลจุดโทษของทั้งสองทีม เอาละครับใครจะได้เป็นแชมป์ครับจากการดวลจุดโทษขอขอยืนเพิ่มแบบนี้ อ่ะมาลุ้นครับพี่น้อง ใครจะได้เป็นแชมป์ครับปีนี้ครับ เอาละครับคนแรกของกุดเชือกวังแสงธนาศักดิ์สวัยงามครับเจ้าโด่ง ดวลกับเจ้าต่อครับผู้รักษาประตูของผักหวานอัตสิทธิ์สังกเพศเข้าไม่เข้าครับโก้ เรียบร้อยครับคนแรกของกุดเชือกวังแสงครับยิงเข้าครับ ดวลกับวัฒนาเกตลา เข้าไม่เข้าครับโก้ เรียบร้อยครับเจ้าชูครับเรียกความมั่นใจให้ตัวเองได้ครับ เสมอกัน สกอร์กับเจ้าต่อครับอัตสิทธิ์สังกเพศเข้าไม่เข้าครับโก้ ด้านหลังไม่รบกวนนะครับไม่รบกวนครับด้านหลังครับ กองเชียร์ด้านหลังไม่รบกวนสมาธิของผู้เล่นนะครับ เข้าไม่เข้าครับคนที่สองกุดเชือกครับโก้ เรียบร้อยครับแม่นิ่งเลยครับสำหรับเจ้าโชว์ เจ้าฟุกครับทวีศักดิ์จันนีดวลกับเจ้าแมวพัฒนาเกตลาเข้าไม่เข้าครับโก้ เรียบร้อยครับคนที่ อัตสิทธิ์สังฆเพศ เข้าไม่เข้าครับดูครับ เรียบร้อยครับแม่นิ่งเหลือเกินครับ เขาเป็นมูกันเขาเป็นมูกัน เขาหูทางกัน เข้าไม่เข้าครับดู เรียบร้อยครับตอนนี้ครับขุดเชือกครับคนที่สี่ยิงเข้าครับ เรียบร้อยครับเด็ดขาดครับเจ้าทีมวงชาวดาวเนี่ย เข้าไม่เข้าดู เรียบร้อยครับโอ้โห ผลปรากฏว่าขุดเชือกวังแสงคว้าแชมป์แบบเซอร์ไพรส์ครับปีนี้ครับแม่ ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดจริงๆครับ ผักหวานก็ได้รองแชมป์ไปครับก็ขอแสดงความยินดีกับขุดเชือกวังแสงครับขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ และสมาธิของแต่ละทีมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับขุดเชือกวังแสงนะครับแล้วก็ทีมรองแชมป์นะครับ พี่น้องครับขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือให้กับกีฬาลานคัพด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เรียนเชิญครับป๋าจวบครับประเดี๋ยวไปเบิดแล้ว นี่ใส่หลัง
ครับลำดับต่อไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับ นักกีฬาทุกทีมทุกประเภทนะครับเราจะมีพิธีปิดการแข่งขันนะครับแล้วก็พิธีมอบรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาทุกประเภทนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน พันตรีเอกชัยสมัยงามนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานนะครับประธานในพิธีได้ประจำแท่นเพื่อรับการเคารพครับขอเรียนเชิญครับ นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีนะครับเชิญธงชาติลงจากยอดเสานะครับ นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน นักกีฬาทั้งหมด แถวตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ผลการแข่งขันนะครับต่อท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพันตรีเอกชัยสวัยงาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานประธานในพิธีที่เคารพกับผม นายพงษ์นภัสชาวเหนือรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาน รักษาราชการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาน ในนามตัวแทนคณะผู้จัดการแข่งขันกีฬาลานคัพ ต้านยาเสพติด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ยี่สิบสี่ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ การแข่งขันกีฬาลานคัพต้านยาเสพติดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ยี่สิบสี่มีกำหนดการแข่งขัน เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาถึงวันที่เก้าเมษายน ซึ่งวันนี้ก็ได้ดำเนินการ แข่งขันกีฬารอบชิงชนะเลิศเสร็จสิ้นทุกประเภท ทุกประเภทเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผม ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี เป็นเกียรติร่วมมอบรางวัล ให้กับทีมนักกีฬา ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกประเภท เมื่อมอบรางวัลเสร็จแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาท และกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาลานคัพต้านยาเสพติดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่ยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับให้แก่นักกีฬาทุกประเภทนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของอบต.พระลานนะครับยกสแตนออกก่อนนะครับ รางวัลครับเรียนเชิญครับ ครับสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลนะครับ เซปักตะกร้อนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีม บ้านลานสี่ห้าหกครับ รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทครับขอเรียนเชิญตัวแทนครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมสร้างแป้นเอครับเงินรางวัลแปดร้อยบาทครับเรียนเชิญตัวแทนครับ จองจากขามป้อมครับเรียนเชิญครับรับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ เชือกวังแสงครับ รับเงินรางวัลเจ็ดร้อยบาทครับเรียนเชิญครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญครับ วัน สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญครับ และรางวัลชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชายได้แก่ทีม ดอนเงินครับเรียนเชิญครับรับเงินรางวัล สี่พัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับในโอกาสนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านประมวลศักดิ์เกียงสานะครับประธานสภาอบตบ้านลานเป็นอย่างสูงนะครับได้แก่ทีม สร้างเป็น วี ซี รับเงินรางวัล สี่พัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล ครับในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพงษ์นภัสชาวเหนือเป็นอย่างสูงครับ และรางวัลชนะเลิศ กีฬาฟุตบอลชายเจ็ดคน รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ได้แก่ทีม ผักหวานโนนสว่างครับเรียนเชิญครับรับเงินรางวัล สี่พัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล ครับ ในโอกาสนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม ผักหวาน รับเงินรางวัลทีม ดันล่า รับเงินรางวัล สี่พัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล ครับในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านร้อยโทคำพันธ์มูลเหลานะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานเป็นอย่างสูงนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีม สร้างปั้นยูสตาร์ รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับตัวแทนทีมสร้างแป้นยูสตาร์นะครับเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม ไอโรดา เอฟ ซี รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีม นครหวานครับเรียนเชิญครับรับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล และ แชมเปี้ยนครับ รางวัลชนะเลิศ กีฬาฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คน รุ่นเยาวชนและประชาชนทั่วไปชาย กีฬาอบตลานคัพต้านยาเสพติด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ทีมกุดเชือกวังแสง เอฟ ซี รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัล นักกีฬาที่รับรางวัลเสร็จนะครับให้มาเข้าแถวก่อนนะครับ เรายังมีพิธีต่างๆนะครับยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้คือแชมเปี้ยนนะครับ แชมป์ฟุตบอลรุ่นเยาวชนและประชาชนทั่วไปชาย สิบเอ็ด คนนะครับกุดเชือกวังแสง เอฟ ซี เข้าแถวก่อนนะครับนักกีฬานะครับเข้าแถวที่เดิมก่อนนะครับ เรียนเชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับเข้าแถวก่อนนะครับ เข้าแถวก่อนนะครับเราจะมีการบันทึกภาพร่วมกันก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านพันตรีเอกชัยสมัยงามนะครับนักกีฬาไปเข้าแถวกันครับเข้าแถวก่อนครับเดี๋ยวจะมีเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานเลขานุการท่านประธานสภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาน ปลัด รองปลัดรักษาการปลัดและผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนักกีฬาคณะผู้จัดการแข่งขัน และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันลานคัพ ต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานในวันนี้ ผม ขอชื่นชมและยินดี ที่ ได้เห็น ลูกหลานพี่น้อง และนักกีฬาได้แสดงออกถึง กันมีน้ำใจ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ในเกมกีฬา อย่างสวยงาม โดยหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้บ่งบอกถึง อนาคต ของนักกีฬาของลูกหลานพี่น้องชาวตำบลบ้านลาน เราจะต้องก้าวต่อไปเพื่อ เป็นนักกีฬา ทีมชาติหรือนักบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กะผม ขอเปิด ขอปิด การแข่งขันกีฬาลานคัพต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้ท่านประธานในพิธีครับนักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีเชิญธงสี ลงจากยอดเสาครับนักกีฬาทั้งหมดแถวตรง โยสามครั้งพร้อมกันครับหนึ่งสองสามชัยโย ชัยโย ชัยโย ยกมือค้างไว้ก่อนครับ เออ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านพันตรีเอกชัยสมัยงามนะครับนายกองค์การบริ